ฮะ โอทีพิเศษช่วงสงกรานต์
จะกลับบ้านไปหาแม่เธอน่ะจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้เธอต้องคิดถึงส่วนรวมสิ
แต่ว่า
ลูกหมู เธอเป็นลูกจ้างนะเขาให้ทำอะไรเธอก็ทำไปเถอะ
ใกล้ได้เจอกันแล้วนะจ๊ะแม่สงกรานต์นี้หนูจะกลับไปกอดแม่ให้หายคิดถึงเลย
เออ แม่ก็คิดถึงหนูเหมือนกัน สงกรานต์นี้หนูจะกลับมาหนองชะอมบ้านเราแน่ใช่ไหมลูก
ได้กลับแน่นอนจ้าหนูเตรียมของไว้แล้วเนี่ยคิดถึงไม่ไหวแล้ว
<laughs>
งั้นแค่นี้ก่อนนะแม่หนูทำงานก่อน รักแม่นะ บ๊ายบาย
รักเหมือนกันจ้า บ๊ายบาย
ลูกหมู
เอ้า ว่าไงนะทอง
คุณหยกเขาเรียกหาเธออะบอกว่ามีเรื่องจะคุย
เอาเหรอ ขอบใจมากนะ ฮะ โอทีพิเศษช่วงสงกรานต์
ใช่ เธอได้ยินไม่ผิดหรอก
หนูหนู ไม่เอาโอทีได้ไหมคะพอดีว่าหนูจะกลับไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ
แต่ว่างานของเธอยังกองอยู่เต็มเลยนะ เธอจะทิ้งงานเหรอ
แต่ว่า หนูบอกแม่แล้วนะคะว่าหนูจะกลับไปหาเขา
บอกไปแล้วก็บอกใหม่ได้ งานส่วนของเธอมันจำเป็นนะ ถ้าเธอไม่อยู่ทำโอ บริษัทก็จะเดือดร้อน นี่ จะกลับบ้านไปหาแม่เธอน่ะจะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้เธอต้องคิดถึงส่วนรวมสิ คิดถึงบริษัท ถ้าเธอยังทิ้งงานให้กองอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้ บริษัทจะมีปัญหานะ
แต่ว่า
ลูกหมู เธอเป็นลูกจ้างนะเขาให้ทำอะไรเธอก็ทำไปเถอะ แล้วอีกอย่างนะสงกรานต์นะมันมีทุกปีปีนี้อยู่ทำงานก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ปีหน้าค่อยกลับก็ได้
งั้นสรุปตามนี้นะลูกหมู เธออยู่ทำโอทีช่วงสงกรานต์นะ
ค่ะ คุณหยก จะบอกแม่ยังไงดีแล้วเนี่ย หรือจะไม่บอก โอ๊ย ยังไงก็ต้องบอกอยู่ดีแหละ ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูกหมูว่าไงมีอะไรเหรอลูก
เออ สงกรานต์นี้หนูไม่ได้กลับไปหาแม่นะจ๊ะ พอดีหัวหน้าเขาไม่ให้กลับน่ะ
ไม่เป็นไรปีนี้ไม่ได้กลับค่อยมาปีหน้าก็ได้ ตั้งใจทำงานนะ หนูอยากหาประสบการณ์เพื่อมาช่วยบริหารงานที่สวนเราไม่ใช่เหรอ
แม่ หนูขอโทษนะ หนูขัดคำสั่งเขาไม่ได้จริงๆ
เธอหน้าลูกหมู ปีหน้าก็ยังมีเนาะ
จ้า ไว้หนูจะกลับไปหาแม่ให้ได้เลยนะ
จ้า งั้นแค่นี้นะ
จ้า สวัสดีจ้าแม่
ดีจังเลยเนาะวันหยุดยาวแบบนี้มีคนมาทำงานแทนฉันด้วย
แหม ก็คุณหยกเป็นถึงเจ้าของบริษัท มีเงินเยอะ ก็สบายแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เป็นเพราะบารมีของคุณหยกแท้ๆเลย ที่ทำให้เนื้อทองได้หยุดงานไปด้วย ขอบคุณนะคะ
จ้า ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ งานที่หยกเสนอไว้ลูกค้าอยากคุยรายละเอียดเหรอคะ ช่วงหลังสงกรานต์ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ สะดวกค่ะสะดวก ค่ะไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อะไรเหรอคะคุณหยกได้งานเหรอคะ
ก็ใช่นะสิถ้าเราปิดดีลนี้ได้นะเราจะได้เงินก้อนโตเลยล่ะเธอรอรับโบนัสได้เลย
หุยจริงเหรอคะคุณหยก ได้ทั้งโบนัสได้ทั้งหยุดยาวอะไรมันจะดีขนาดนี้
ไปเที่ยวในห้างของเยอะดีเนอะเนื้อทอง
จริงค่ะคุณหยก มีแต่ของสวยๆน่าซื้อทั้งนั้นเลย
คุณหยกคะ
มีอะไรลูกหมู
คือหนูเคลียร์งานของบริษัทหมดแล้ว หลังสงกรานต์พนักงานก็น่าจะกลับมาทำงานกันแล้ว หนูขอลากลับบ้านสักสองสามวันได้ไหมคะ
ฉันไม่อนุญาต ฉันไม่ให้ลา แต่ถ้าเธอยืนยันจะลากลับ ก็ได้นะ แต่เธอจะถูกตัดโอทีแล้วก็ถูกหักเงินเดือน
คิดดีๆนะลูกหมู
ค่ะ ตัดก็ตัดค่ะ หนูขอลาสามวันนะคะ ขอตัวนะคะ
ถ้ากลับมาแล้ว อย่าลืมมาเซ็นใบลาออกด้วยล่ะ
อะไรนะคะ
จะอะไรซะอีกล่ะ ฉันไล่เธอออก
แค่หนูลาแค่นี้ถึงกับไล่ออกเลยเหรอคะ
ถ้าเขาไม่แคร์พนักงาน หนูก็ไม่ต้องไปแคร์เขาลูก
แม่
แม่ยายลูกหมูเขามาที่นี่ทำไมหรอคะ
นั่นน่ะสิ
แม่มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
แม่กะจะมาหาหนูนี่แหละ และที่สำคัญนะ วันนี้แม่มาคุยรายละเอียดเรื่องสัญญากับเจ้านายของหนูด้วย
คุยรายละเอียด
เรื่องสัญญากับคุณหยกด้วย
ไม่จริงอ่ะ ป้าเนี่ยนะจะมาเป็นลูกค้าของฉัน
ใช่จ้ะ ฉันนี่แหละเป็นลูกค้าของเธอ
ป้ามั่วหรือเปล่าเนี่ย ป้าชื่ออะไร เดี๋ยวฉันจะเช็คในรายชื่อลูกค้าเลย
ฉันชื่อจุ๋ม ชมพูนุช
จริงด้วยเขาเป็นลูกค้าของเราจริงๆด้วยค่ะคุณหยก
ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้จริง
ใช่ค่ะ อย่าถือสาพวกเราเลยนะคะ
ไม่ค่ะ ฉันถือสา ฉันจะขอยกเลิกดิวกับบริษัทของคุณทั้งหมด
ๆ ยกเลิก เราพลาดกันแล้วนะทอง
ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ การเป็นหัวหน้า ถ้ามีทุน มีธุรกิจ ใครๆก็เป็นได้ แต่หัวหน้าที่ดีต้องหัดเข้าใจหัวอกลูกน้อง และไม่เอาเปรียบลูกน้อง ใช้ใจมองสักนิด ใช้ความรู้สึกมองสักหน่อย แล้วคุณก็จะเป็นหัวหน้าที่ได้รับความจริงใจจากลูกน้องไปกันเถอะลูก แม่ว่าหนูทำงาน เก็บประสบการณ์ เก็บความรู้ได้มากพอสมควรแล้วล่ะ กลับมาบริหารงานที่บ้านเรานะลูก
ค่ะแม่ ขอตัวนะคะคุณหยก ขอบคุณสำหรับประสบการณ์นะคะ ไปค่ะ
ลูกหมู ลูกหมู โอ๊ย นี่ฉันต้องเสียพนักงานดีๆอย่างลูกหมูไปจริงเหรอเนี่ย มีหน้าเห็นแก่ตัวเลย
เฮ้ยขาดลูกหมูไปคนนึงบริษัทเราต้องหัวหมุนได้เลยค่ะคุณโยก
ฉันรู้แล้วนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก